สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่หมู คิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้เรามาสนุกกับวิทยาศาสตร์กันกับ EP ที่ 3 จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลย
สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับครูณัฏฐ์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของสารละลาย นะครับ ระดับชั้นม.2 เนาะ จาก part ที่แล้ว EP ที่แล้วนะครับ เราพูดถึง เรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะครับนะของสาร นะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เราเรียนกันไป2ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่1ก็คือ เรื่องของธรรมชาติของตัวละลายและตัวทำละลายนะครับ สภาพความเป็นขั้วนะครับ มีขั้วไม่มีขั้ว นะครับ สภาพขั้วเหมือนกันละลายเข้าด้วยกัน สภาพขั้วต่างกันไม่ละลายด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิ อันนี้เราพูดกันไปละเอียดเลยนะ ใครไม่ทันย้อนกลับไปดู part ที่แล้วได้นะครับ ก็ มีการละลายอยู่2รูปแบบนะครับ ก็คือละลายแบบดูดความร้อนกับละลายแบบคายความร้อน นะครับ ซึ่งทั้ง2รูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นพลังงานที่ใช้ในการ แยกอนุภาคของตัวละลายนะครับ แล้วก็ เป็นและก็พลังงานที่เกี่ยวข้องกับ การที่ ตัวทำละลายรวมกับตัวละลายนะครับ ก็จะมีทั้งดูดความร้อนและกับคายความร้อน นะครับ มีการละลายได้2รูปแบบนะครับ โดยถ้าเป็นการละลายแบบดูดความร้อนเนี่ย นะภายหลังการละลายเนี่ยอุณหภูมิของสารเนี่ยมันจะเย็นลงนะครับ แต่ถ้าเป็นการละลายแบบคายความร้อนเนี่ยภายหลังการละลายเนี่ยอุณหภูมิของสารจะ สูงขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปัจจัยที่3นะครับ ปัจจัยที่3ก็คือเป็นเรื่องของความดันของการละลายนะครับ ความดันกับการละลายเนี่ยมีผลแน่นอน นะครับ โดยเรื่องของความดันเนี่ยนะครับผมจะมีผลนะครับ เฉพาะแก๊สเท่านั้น นะครับ มีผลเฉพาะแก๊สเท่านั้น ไม่มีผลต่อ ของแข็งและของเหลวนะครับ เนื่องจากว่าของแข็งและของเหลวอันเนี้ยนะครับ มี ปริมาตรคงที่นะครับ ตัดก่อนนะตัดก่อนตัดก่อน เนื่องจากว่าของแข็งกับของเหลวนะครับ จะ มี ปริมาตร คงที่นะครับ มีปริมาตรคงที่นะครับ ก็เลยไม่มีผลนะครับ ต่อการละลายนะครับ ของสาร ดังนั้นเรื่องของความดันจะมีผลอย่างเดียวก็คือแก๊สเท่านั้นนะครับ ทีนี้ โดยการละลายของสารเนี่ยนะครับ จะละลายได้ดีนะครับ เมื่อ ความดันของแก๊สเนี่ยสูงขึ้น นะครับถ้าเราต้องการให้ นะครับแก๊สเนี่ยละลายในของเหลวนะครับ ละลายในของเหลวได้ดีเนี่ยต้องใช้ความดันสูงต้องอัดแรงดันเข้าไปนะครับก็คืออันนี้ นะครับ increased pressure ก็คือมีการเพิ่ม นะความดันขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้มันละลายได้ดีขึ้นนอกจากนั้นเนี่ย ยังมีเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนอกจากความดันจะสูงแล้วนะครับอุณหภูมิ นะฮะอุณหภูมิ จะต้องต่ำด้วย เนื่องจากถ้าความดันสูงแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะต้องต่ำ ถ้าเกิดว่าใคร เคย เข้าร้านสะดวกซื้อนะครับไปซื้อพวกน้ำอัดลมเนี่ยเราจะพบว่าเมื่อเราเปิดฝามันออกมานะครับมันจะเกิดฟองฟู่ออกมานะครับสาเหตุที่มันเกิดฟองฟู่เนื่องจากว่าในขั้นตอนของ การทำน้ำอัดลมเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของการ อัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะครับในน้ำนะครับในสารละลาย นะครับให้มันกลายไปเป็นกรดคาร์บอนิก นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มแรงดันแต่เมื่อนะครับเราเปิดฝาเนี่ยมันเป็นการลดความดันนะครับดังนั้นแก๊สที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันบางส่วนมันก็ระเหยออกมานะครับถ้าเราเปิดทิ้งไว้นานๆนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าความซ่าของน้ำอัดลมเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปเหลือแค่ความหวานอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าเขาจะนิยมแช่ในตู้เย็นด้วยเนาะหนึ่งก็คือกินอร่อยสองก็คือมันจะทำให้ แก๊สเนี่ยมันละลายได้ดีด้วยนะครับละลายดีเมื่ออุณหภูมิต่ำ หรือความดันสูงนั่นเอง นะครับ เหมือนในรูปนี้นะครับก็เป็นการเปิดน้ำอัดลมเหมือนกัน เนาะอันนี้เนี่ยถ้าน้ำอัดลมไปปิดฝาอยู่เนี่ยแปลว่าเราอัดแรงดันเข้าไปเพิ่มความดันเข้าไปนะครับให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันละลายเข้าไปในสารละลาย นะครับแต่พอเราเปิดฝา นะครับมันเหมือนเป็นการลด นะครับความดัน นะครับตัวของแก๊สที่มันอยู่ข้างในเนี่ยบางส่วนมันก็จะเริ่มระเหยกลับออกมานะครับทำให้ความซ่ามันลดลงอันเนี้ยมีผลความดันมีผลเฉพาะแก๊สเท่านั้นของแข็งกับของเหลวไม่มีผลนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของความดันของสารละลายนะครับ นอกจากนั้นในการละลายของสารเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ก็คือพวก สารละลายอิ่มตัวไม่อิ่มตัว อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อน นะครับคำว่าสารละลายไม่อิ่มตัว นะครับหมายถึงอะไรนะครับสารละลายไม่อิ่มตัวเนี่ยคือสารละลายที่เราใส่ตัวละลายลงไปแล้วเนี่ย เรายังสามารถใส่เพิ่มได้อีก หรือพูดอย่างง่ายๆก็คือว่ามัน สามารถ ละลายเพิ่ม ได้อีก มันสามารถละลายเพิ่มได้อีกครับใส่เข้าไปได้อีกคนคนคนเลคนเลคนคนมันก็ละลายเพิ่มได้อีกนะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าสารละลายไม่อิ่มตัว ถ้าเราเปรียบเทียบกับเราให้เข้าใจง่ายๆก็คืออย่างสมมติเราคนเราเนี่ยกินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่อิ่มเนี่ยเราสามารถกินเพิ่มได้ใช่ไหมครับสารละลายไม่อิ่มตัวก็เหมือนกันคล้ายๆกันก็คือสามารถเติมตัวละลายเข้าไปเพิ่มได้อีกนะครับหรือเติมตัวถูกละลายเข้าไปได้อีก นะครับกับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสารละลายอิ่มตัว สารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่มีปริมาณของตัวถูกละลาย นะครับหรือตัวละลายเนี่ยอยู่เต็มความสามารถในการละลายแล้ว นะครับเมื่อใส่นะครับเข้าไปเพิ่มได้อีกจะไม่สามารถละลายได้และตกตะกอนที่ก้นภาชนะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่า ละลายอีกไม่ได้แล้ว ละลายอีกไม่ได้แล้ว เติมลงไปปุ๊บก็ไม่ละลายนะครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็น ตัวของ น้ำตาลนะครับกับน้ำ รวมกันเป็นน้ำเชื่อมใช่ไหมครับนะครับเมื่อน้ำตาลละลายหมดนะครับเราใช้น้ำตาล1กรัมละลายหมด มาละลายจนหมดเลยเนาะแต่ทีนี้เนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปเยอะขึ้นไปอีกเยอะขึ้นไปอีก นะครับจนมันเกินความสามารถที่มันละลายได้นะครับมันก็จะเริ่มมีการตกตะกอนออกมา ตกตะกอนออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสภาพละลายได้ของสาร เดี๋ยวในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของการคำนวณด้วยนะครับว่าเราจะคำนวณว่าสารที่จะตกตะกอนออกมาเนี่ยมันจะตกตะกอนออกมาเท่าไหร่แล้วมันละลายได้ทั้งหมดกี่กรัมในสารละลายเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของการคำนวณในส่วนของ สารละลายอิ่มตัวไม่อิ่มตัวด้วยนะครับ ไม่อิ่มตัวก็คือ ละลายเพิ่มได้อีกกินได้อีก นะครับส่วนอิ่มตัวก็คือละลายอีกไม่ได้แล้วนะครับกินไม่ได้แล้วกินแล้ว อ้วกออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็คือใส่เข้าไปเพิ่มอีกก็ตกตะกอนออกมานั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งคำที่เราต้องรู้จักก็คือสารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดนะครับก็คือสารละลายที่มีปริมาณตัวถูกละลายเกินความสามารถ ปริมาณของตัวถูกละลายเกินความสามารถในการละลายของ ตัวทำละลาย ที่อุณหภูมิค่าหนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะลูกว่าเวลาที่เขาจะ พูดถึงเรื่องของการละลายเนี่ยนะฮะเขาจะพูดที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งเท่านั้นสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยนอุณหภูมินะครับสารเนี่ยอาจจะสามารถละลายเพิ่มได้อีก นะครับถ้าในกรณีที่สารนั้นเนี่ยเป็นสารละลาย เป็นการละลายแบบดูดความร้อน ถ้าเป็นดูดความร้อนปุ๊บเราเปลี่ยนอุณหภูมิปุ๊บมันละลายเพิ่มได้อีกนะครับสภาพละลายได้ของมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิจารณาถึง สภาพของสารละลายเนี่ยเราจะดูที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งเท่านั้น นะครับ เขาบอกว่า เราจะสามารถทำได้เนาะนะครับโดยการที่นะครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ และค่อยๆทำให้สารละลายเนี่ยเย็นตัวลงก็จะเกิดการตกผลึกมันเพิ่มอุณหภูมิมันจะละลายมากขึ้นแล้วพอปล่อยให้มันเย็นตัวลงปุ๊บมันก็จะตกผลึกออกมานั่นเองนะครับอันนี้คือสารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดนะ อันนี้เป็นเรื่องของสารละลายนะครับสารละลายมีทั้งหมด3สถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะครับแล้วก็สารละลายที่เกิดจากโลหะนะครับหลายๆชนิดผสมกันเราเรียกว่าโลหะเจือนะครับ โลหะผสมนะครับองค์ประกอบของสารละลายไม่แน่นอน สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในขอบเขตที่เหมาะสม อย่างเช่นเราวันนี้เราจะใส่น้ำตาลไป10กรัมในน้ำ100 ml นะครับอีกวันหนึ่งอาจจะใส่น้ำตาลแค่5กรัมในน้ำ100 ml ก็ได้เหมือนกันก็เป็นสารละลายเหมือนกันเพราะว่าอัตราส่วนของสารละลายเนี่ยมันไม่คงที่ นะครับไม่คงที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ สารละลายทั้ง3สถานะนะครับอย่างเช่น เหล็กกล้าไร้สนิมนะครับก็จะมีองค์ประกอบเป็นโครเมียม 18% นิกเกิล 8% คาร์บอน 1% และเหล็ก 73% เพราะฉะนั้นเหล็กก็จะเป็นตัวทำละลายนะครับเพราะว่ามีเยอะสุด นะครับหรือแก๊สหุงต้มนะครับเป็นแก๊ส นะครับก็ประกอบด้วยบิวเทนนะครับกับโพรเพนแต่โพรเพนเยอะกว่าก็โพรเพนก็เป็นตัวทำละลาย นะครับหรือสำริด ก็สมัยก่อนใช้เยอะมากนะครับ ก็จะมี SN กับ PB นะครับแล้วก็มี Cu ก็คือทองแดง 80% ทองแดงก็เป็นตัว ทำละลายนะครับนาคประกอบไปด้วย ทองคำเงินแล้วก็ทองแดงทองแดงเยอะสุดทองแดงก็เป็นตัวทำละลายนะครับหรือทองเหลือง ทองเหลืองก็ประกอบไปด้วย copper กับ zinc นะครับ ทองแดงกับสังกะสีสังกะสีเยอะกว่าก็สังกะสีก็เป็นตัวทำละลาย น้ำอัดลมนะครับมีเยอะเลยมีคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำตาลมีน้ำน้ำเยอะสุดน้ำก็เป็น ตัวทำละลายแบบนี้เป็นต้นนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีได้ทั้ง3สถานะเลยครับทั้งไม่ว่าจะเป็นของแข็งก็ดีของเหลวก็ดีแก๊สก็ดีมีหมดเลยนะครับสารละลายเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเรามักจะจำว่าสารละลายเนี่ยมันมีแค่ ของเหลวเท่านั้นอันนี้จำดีๆนะครับข้อสอบชอบหลอกมา ความแตกต่างระหว่างสารละลายและสารประกอบมันจะมีคำอยู่2คำที่มันจะมีคำคล้ายๆกันก็คือคำว่าสารละลายกับสารประกอบ2อันนี้คล้ายๆกันแต่ความหมายแตกต่างกันนะครับสารละลายเนี่ยเป็นสารเนื้อเดียว นะครับมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเกิดจากองค์ประกอบนะครับมากกว่าตั้งแต่2ส่วนขึ้นไปมาผสมกันแต่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนสารประกอบไม่ใช่แบบนั้นนะครับสารประกอบเกิดจากธาตุ อันนี้เดี๋ยวทวนให้นะครับ สารประกอบเนี่ยเกิดจากธาตุ2ชนิดขึ้นไป มารวมกัน ด้วย อัตราส่วน คงที่ นะครับ อะไรบ้างที่เป็นสารประกอบเช่น H2O น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับน้ำเนี่ยก็มีองค์ประกอบก็คืออะตอมของไฮโดรเจนนะครับแล้วก็อะตอมของออกซิเจนอัตราส่วน2ต่อ1นะครับไฮโดรเจน2ออกซิเจน1หรือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็เกิดจากคาร์บอนกับออกซิเจนอัตราส่วน1ต่อ2นะครับ แบบนี้ ตลอดกาล อัตราส่วนคงที่นะครับแต่ว่าสารประกอบเนี่ยเกิดจากธาตุนะครับส่วนสารละลายเนี่ย เป็นสารอะไรก็ได้ครับมาผสมกันนะครับอัตราส่วนไม่คงที่นะ นี่อันนี้ก็เป็นตารางเปรียบเทียบเนาะ เช่นสัดส่วนขององค์ประกอบสารละลายไม่คงที่นะครับสารประกอบคงที่ นะการรวมตัวกันของสารประกอบใช้การสารละลายใช้วิธีการทางกายภาพ มาผสมกันโดยตรงเลยแต่ถ้าเป็นสารประกอบเป็นวิธีการทางเคมีเพราะมันเป็นอะตอมของธาตุนั่นเองนะครับ การแสดงสมบัติของสารสารละลายแสดงสมบัติของสารตั้งต้น แต่สารประกอบไม่แสดงสมบัติของสารตั้งต้น <coughs> ยกตัวอย่างเช่นเป็น อันนี้ละกันไฮโดรน้ำ ละกันน้ำเนี่ยเกิดจาก แก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สออกซิเจนมารวมตัวกันใช่ไหมครับทั้งสองคู่เนี่ยสองตัวนี้เป็นแก๊สทั้งคู่เลยแต่มันผสมกันปุ๊บได้เป็นน้ำเป็นของเหลว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมบัติเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกันเลยหรือ นะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะคาร์บอนเนี่ยเป็นของแข็งออกซิเจนนะเป็นแก๊สผสมกันปุ๊บได้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนะการแยกองค์ประกอบนะครับ ถ้าเป็นสารละลายเนี่ยแยกออกเป็นสารเดิมได้ง่าย นะครับ นะสามารถแยกออกจากกันได้เช่นสมมุติว่าถ้าเรามีน้ำเชื่อม สารละลายเป็นน้ำเชื่อมเราต้องการแยกมันเราก็ให้ความร้อนมัน ให้น้ำมันระเหยนะครับมันก็จะได้เป็นน้ำตาลกลับออกมานะครับหรือใช้การตกตะกอนการตกผลึกก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสารประกอบเนี่ยทำให้กลับเป็นสารเดิมไม่ได้แล้วได้ยากมาก นะครับนะนี่คือความแตกต่างระหว่างสารละลายแล้วก็สารประกอบนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนิดหนึ่งนะครับการอ่านค่ากราฟนะครับของสาร นะกราฟการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและการแปลความหมาย เดี๋ยวเราไปดูสารชนิดแรกก่อนสารชนิดแรกเนี่ยคือสารบริสุทธิ์ นะครับถ้าใครจำนิยามของสารบริสุทธิ์ไม่ได้เนี่ยสารบริสุทธิ์เนี่ยนะครับจะมีสมบัติคงที่ มีสมบัติคงที่ อะไรบ้างที่คงที่ครับนะ อันแรกเลยก็คือ จุดเดือดจุดหลอมเหลว นะครับ สอง ความหนาแน่น ก็จะมี2ตัวนี้หลักๆนะครับที่เป็นสมบัติคงที่จุดเดือดจุดหลอมเหลวคงที่นะครับความหนาแน่นคงที่นะครับยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆคือน้ำเนี่ยจุดเดือด100องศา นะครับจุดหลอมเหลวหรือจุดเยือกแข็งเนี่ย0องศา นะครับเนี่ยสมบัติเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ตามถ้าเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ นะปริมาตรเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับจุดเดือดจุดหลอมเหลวเท่าเดิมความหนาแน่นก็เท่าเดิมประมาณ1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็เนี่ย นี่คือลักษณะของสารบริสุทธิ์ถ้าเราดูการเปลี่ยนแปลงของกราฟของสารนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้แก่สาร เห็นไหมอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งอันนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดเดือดนะเราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิตรงช่วงนี้ครับมันมีการคงที่เห็นไหม มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นจุดเดือดคงที่นะครับเห็นไหมอุณหภูมิไม่ว่าจะ ผ่านเวลาไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะเท่าเดิมหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะอุณหภูมิในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารเนี่ยคงที่ นะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนน้ำให้เป็นไอน้ำนะครับเปลี่ยนจากของเหลวเป็นแก๊สเราก็ต้องให้ความร้อนแก่น้ำพอน้ำได้รับความร้อนเสร็จปุ๊บน้ำนั้นก็จะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับพอถึงระดับของจุดเดือดของสารเนี่ยของน้ำเนี่ย100องศาเนี่ยนะครับน้ำนั้นก็จะเริ่มระเหยแต่ในขณะนั้นเนี่ยอุณหภูมิของมันก็ยังเป็น100องศาอยู่เหมือนเดิม นะครับอันนี้เราเรียกว่านะครับมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวคงที่นะครับแต่ถ้าเป็นกราฟของสารละลาย อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับนะกราฟของสารละลายเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ เห็นไหมครับ พอถึงจุดเดือดปุ๊บเนี่ยนะครับไม่คงที่นะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับกราฟมันชันขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่คงที่นะครับเพราะว่าอุณหภูมิในการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ย ของสารเนี่ยมันไม่คงที่นะครับนะถ้าเกิดสารยิ่งเข้มข้นมากเท่าไหร่เนี่ยอุณหภูมิที่ใช้มันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้กราฟของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันระหว่างกราฟของสารบริสุทธิ์กับสารละลายนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับครูจะพาไปทำตัวอย่างโจทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับสารละลาย เนาะ ใน EP นี้ก็นะครับขอจบเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่รับชมกันไป หากน้องๆคนไหนสนใจสามารถทักมาสอบถามได้ที่ Moonoi Tutor หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย